เมื่อเช้าเราฝันเห็นแมวที่มันตายไปแล้วอ่ะมาหา คือเราก็ อยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล กรุณาใช้วิจารณญาณให้ดี ก็พอดีเมื่อตอน 9 โมงอ่ะ แล้วก็แวะไปห้างมา ก็ไปซื้อของกินซื้อของใช้อะไรปกติแหละ ก็ คือช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอ่ะ คือลูกค้าที่มาดูดวงอ่ะ ก็น้อยลง เยอะมาก เราก็ อยู่แบบสบายๆอ่ะ ก็ไม่ได้อะไร เวลาออกนอกบ้านเราก็ไม่ได้แต่งหน้าจัดมาก ก็แค่ทาแก้ม ทาแป้ง ทาปากแค่เนี้ย ก็แวะไปหยอดตู้บริจาคทำบุญให้แมวที่ตายไปแล้วนิดหน่อย เพราะว่าเรา ก็ฝันเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว มันก็มา เราฝันเห็นมันหลายครั้งแล้วนะ คือว่ามันตายไปประมาณ1ปีแล้วล่ะ คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแมวตัวเมีย มันโดนรถทับตายตอนอายุ 13 ปี ไอ้แมวตัวเนี้ยมันตายตอนอายุ 13 แล้วมันชอบไปนอนใต้ท้องรถ แล้วบางทีมันก็แบบ มันชอบไปนอนใต้ท้องรถ แล้วมันก็ชอบวิ่งออกนอกบ้าน บางทีวิ่งไปวิ่งมาอะไรของมันน่ะ ก็คือตรงหลังบ้านน่ะ มันจะมีคนมาให้อาหารนกพิราบอ่ะเยอะ มันชอบวิ่ง ไปจับนกพิราบกิน แล้วทีเนี้ยมันก็ชอบไปนอนใต้ท้องรถ ทีเนี้ยมันก็เลยโดนรถทับตาย แล้วไอ้แมวตัวนี้เนี่ย ก็มันเป็นแมวตัวเมีย มันชื่อน้องกระต่าย เป็นแมวตัวเมีย เป็นแมวสามสี แล้วก็ที่มันชื่อกระต่ายก็เพราะว่ามันเป็นแมวหางคอด บริเวณหางของแมวตัวเนี้ยมันจะคอดเหมือนกระต่าย ก็ ครั้งแรกที่ฝันเห็นน่ะ เราก็ฝันเห็นหลายครั้งแหละ ครั้งแรกที่ฝันเห็นเลยนะ มันก็เหมือนมันมาลาเราอ่ะ มันก็ แล้วก็มีคนนะ เป็นกุมารทองอ่ะ มาบอกเราในฝันว่า ไม่ต้องเป็นห่วงมันนะ ไม่ต้องเป็นห่วงมันนะ คือแมวตัวเนี้ย คือมันมีคนเอาไปเลี้ยง เอาไปดูแล ทีเนี้ยเราก็ฝันเห็นมันอยู่3รอบ คือรอบแรกเนี่ย ก็เหมือนกับว่ามีเด็กอ่ะ เป็นพวกผีเด็กอ่ะ อุ้มไปเลี้ยง แล้วก็ครั้งที่2เนี่ย คือเราทำบุญให้มัน มันก็เลย เราคิดว่าการที่เราทำบุญให้แมวตัวเนี้ยในครั้งที่2อ่ะ มันก็เลยได้ไปอยู่ในภพภูมิที่มันดีขึ้น นี่คือจากความเชื่อของเรานะ เราก็ คิดถึงมันอยู่เหมือนกัน เพราะเราสงสารมัน คือเราอะสงสารมัน แต่มันก็เป็นแมวที่แก่แล้วอะ เราก็ว่า คือเราอยากให้มันไปแบบอยากให้มันตายสบายกว่านี้ แต่นี่คือแบบมันโดนรถทับตายไง แล้วก็ มันเหมือนโดนรถทับบริเวณหัวด้วยนะ คือรถมันชนแล้วก็ทับบริเวณหัวเนี่ยตาย แล้วก็สงสารมันอะ ก็ ครั้งที่สองเนี่ยเหมือนถ้าที่เราฝันเห็นเนี่ยมันก็เหมือนมันมาหาเรานะแล้วมันเหมือนมันพูดได้ครั้งที่สองเนี่ยเหมือนมันพูดได้ด้วยนะมันก็พูดประมาณว่า เหมือนกับว่าตอนนี้มันอยู่บนสวรรค์ แล้วทีเนี้ยก็คือเมื่อคืนที่เราฝันเห็นเนี่ย รอบเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมรอบที่ครั้งที่สามเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมคือลักษณะที่มันมาหาเราเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันมาลาเราจะไปเกิดมากกว่าเพราะว่าคือเราเคยเลี้ยงกุมารทองอ่ะแล้วกุมารทองที่เราเลี้ยงเนี่ยมันก็มาในลักษณะแบบนี้เหมือนกันกุมารทองที่เราเคยเลี้ยงเนี่ยคือบางทีอ่ะก่อนที่เขาจะไปเกิดเนี่ยเขาก็มาลาเรานะเขาก็มาลาเราเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเกิดแล้วนะแต่ครั้งเนี้ยมันดันเป็นแมวอ่ะก็คือว่าคือแมวตัวเนี้ยมันก็มาหาเราในฝันแหละแล้วทีเนี้ยมันก็จากแมวสามสีตัวเมียมันก็เราเห็นที่เราเห็นนะมันก็กลายร่างเป็นผู้หญิงแก่ๆเป็นผู้หญิงแก่อายุน่าจะประมาณ65อายุประมาณ65ถึง70กลายร่างเป็นผู้หญิงแก่ๆตัดผมประมาณนี้นะแล้วก็แต่งตัวธรรมดาเนี่ยแหละเขามาบอกเราว่า เขามาคุยกับเราแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเขามาบอกเราว่า ชาติเนี้ยเป็นชาติสุดท้ายแล้วที่เขาเป็นแมวเพราะเขาใช้กรรมหมดแล้วเขาบอกเราว่าเดี๋ยวในชาติหน้าที่จะถึงเนี่ยเขาจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เขาบอกเรานะว่าเนี่ยเดี๋ยวชาติหน้าในชาติหน้าที่จะถึงเนี้ยเขากำลังจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เขามาขอให้เราทำบุญให้ทีเนี้ยคือในความฝันเนี่ยเราก็บอกเขาว่า เมื่อเกิดใหม่ชาติหน้านะลูกเราเรียกเขาลูกนะ <laughs> เมื่อเกิดใหม่ชาติหน้านะลูก แม่ขอให้หนูเนี่ยไปเกิดเป็นคนดีอย่ามีจิตอิจฉาริษยาหรือนิสัยไม่ดีแบบชาติที่ผ่านมา เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราไม่รู้นะว่าเรารู้ได้ยังไงเราก็บอกเขาว่าเมื่อเกิดใหม่ในชาติเนี่ยขอให้หนูเป็นคนดีนะลูกอย่ามีจิตอิจฉาริษยาแบบในหลายชาติที่ผ่านมาจะได้ไม่ต้องมาเกิดเป็นแมวอีกก็เนี่ยคือที่เราฝันเห็นในความเห็นส่วนตัวเราอะ คนที่ไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวอะ ก็เยอะนะเราเคยฝันอะไรแปลกๆแบบนี้ก็เยอะนะ เราเคยฝันเห็นวิญญาณของหมอผีเป็นวิญญาณของหมอผีอ่ะเขามาบอกว่าเขาจะต้องไปเกิดใช้กรรมแล้วทีเนี้ยเราก็เขาเคยมาพูดนะว่าเขากำลังจะไปเกิดใช้กรรมแล้วทีเนี้ยพอหลังจากนั้นเราก็ฝันเห็นเขาอีกเหมือนกันฝันเห็นหมอผีอ่ะไปเกิดเป็น ลูกหมาเป็นลูกหมาสีดำทั้งตัวเลย ก็คลิปนี้กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะอันนี้ก็คือมาเล่าแต่ทีเนี้ยที่เราฝันเห็นเนี่ยเราก็ เราเชื่อเป็นการส่วนตัวเรามีความเชื่อเป็นการส่วนตัวว่าที่เราฝันเห็นน่ะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าตอนเราหลับเนี่ยคือจิตของเราอ่ะมันจะละเอียดไงเวลาเราหลับเนี่ยก็คือกายทิพย์เนี่ยก็ล่องลอยไปยังนรกกายทิพย์เนี่ยก็ล่องลอยไปนรกไปสวรรค์คือจิตที่ละเอียดอ่ะจิตที่มันละเอียดเนี่ยมันจะสามารถสัมผัสสิ่งเร้นลับต่างๆได้นะคะจิตที่มันละเอียดมันก็สามารถสัมผัสสิ่งเร้นลับต่างๆได้โดยที่ว่า ก็เป็นความเชื่อเป็นการส่วนตัว มันเป็นความเชื่อเป็นการส่วนตัวแล้วแต่ใครจะเชื่อแต่โดยความรู้สึกส่วนตัวเราอ่ะเราก็ดีใจนะที่ว่าเขาหมดกรรมสักทีจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์สักทีแต่ก็ คือเราเชื่อด้วยซ้ำไปว่าตัวเราเองอ่ะก็เคยเกิดมาหลายภพหลายชาติเคยเกิดเป็นแมวเคยเกิดเป็นก็น่าจะเคยเกิดเป็นนางฟ้าเคยเกิดเป็นผู้ชายเคยเกิดเป็นสารพัดน่ะก็คือคนเราเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็เชื่อเรื่องนี้ไงเราเชื่อเรื่องนี้ก็แค่จะมาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละค่ะ